มาพวกเราไม่เสียมาละ
มีขนมจีนน้ำยายวกด้วยครับ นี่น้ำยาครับน้ำยา
มีกะทิด้วยเส้นเหลือง
น้ำยากะทิก็มีด้วย พอดีวันนี้เป็นงานอะไรนะงานทำบุญบ้าน
บ้าน
เป็นงานทำบุญบ้านนะครับ อันนี้สังขยาเหรอครับเนี่ย
สังขยาจ้ะ
ขนมสาคูน้ำกะทิสังขยา แม่ยายผมก็กำลัง
แม่ยายแม่ยาย
ช่วยคนอยู่นะครับ
มาเราค่ะ
นี่ใช้ใช้เวลากวนนานไหมครับเนี่ย ชั่วโมงได้ไหม
เกินเกินชั่วโมง
เกินชั่วโมงแล้วโอ้
มาห่อตามเจ้าบอกมาค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้เหรอครับเนี่ย
สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้โหสองชั่วโมงเลยเหรอ โอ้
มันยังไม่ได้เลยถ้ายุ่งไม้
นี่แสดงว่าที่นั่งๆนี่คือช่วยคนหมดแล้วพัดหมดแล้ว
หนูไม่ต้องดูหน้า
อ๋อเหงื่อออกมาแล้ว
ไม่ลง
เออใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาคนไปก่อนนะครับอย่าไปดูตรงนี้นี่มีอะไรบ้างวันนี้ มีขนมจีน นี่น้ำยากะทิโอ้ น้ำยาหยวกกล้วย
กินได้แล้ว
ครับครับ <coughs> โดนพี่เอาไล่ไปกินแล้ว ผมเอาเส้นขนมจีนด้วย เอามือเลยนะผมเอามือจับเลยนะ ไม่เป็นไรนะ
กากูหวานซิมมันนะ กา อันนั้นหน่อยเอิมจะเนาะเก้าน้ำติจะเนาะมันโย แล้วมาบ้าง
เขาปล่อย
ก็ติก็คนหนึ่งจำ
ว่าเราแกเขาปล่อย
นี่กระเทียม
มันเยอะมาลอยคอย
อืม
รับเยอะ
อืม อืม ไม่จะว่าก็เปล่ามันค่อยไปเดิน
ลงสัมปลอยเด็กก็ซื้อลอย
ตีน
เขาเงียแดงเลย
เออสำหรับเมื่อกี้ผมก็กินขนมจีนน้ำยาหยวก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวแม่ยายก็เสร็จธุระแล้วตอนนี้กำลังคุยกับ ลูกพี่ลูกน้องมาลีอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปไหนทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้ว